สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะคุยกันถึงเรื่อง เด็ก ดิ้นร้องไห้ที่พื้นนะคะ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่ามี temper tantrum นะคะ เด็กดิ้นร้องไห้ที่พื้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในช่วงของอนุบาลไม่ก็ประถมต้นนะคะ สาเหตุก็เพราะว่า เราขัดใจเด็กนั่นเองนะคะ เด็กอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเสร็จแล้ว เราไม่ให้ เราอาจจะเคยตามใจเด็กแล้วเด็กก็ไม่ชินกับการที่ถูกปฏิเสธ การที่พ่อแม่บอกว่าไม่นะคะ เด็กก็จะโมโหอาละวาด ทีนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าพ่อแม่มักจะจัดการผิดนะคะ เช่นพ่อแม่เข้าไป ดุร้องไห้ทำไม หยุดเดี๋ยวนี้นะอ้าวเดี๋ยวยิ่งตกใจก็ยิ่งร้องใหญ่เลย โอ๊ยแม่ไม่เอาแล้ว ดื้อจริงๆ แล้วแม่ก็เดินหนีไป เด็ก 3-4 ขวบที่เกิดอาการอย่างเงี้ย เวลาผู้ปกครองเดินหนีเด็กก็จะเกิดความกลัวนะคะ มันเป็นความกังวลในการจาก เราเรียกว่า separation anxiety นะคะ anxiety แปลว่าความกังวล separation ความกังวลอันนี้มาจากการจาก เพราะว่าเด็กกลัวผู้ปกครองจะทิ้งเขาไป แล้วเขาจะไม่ปลอดภัย จะไม่มีใครดูแลเขา เพราะฉะนั้นพอพ่อแม่เดินหนีออกไปจากห้อง เด็กก็ยิ่งร้องใหญ่เลยนะคะ บางคนเข้ามาตีเด็กแล้วบอกหยุดเดี๋ยวนี้นะ เด็กก็เจ็บอ่ะ ก็ร้องใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ควรทำ บางคนเข้าไปโอโอก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน เพราะว่าพอโอปุ๊บเด็กก็ได้ใจนะคะ ก็อาละวาดแล้วก็ต้องการให้พ่อแม่เนี่ย say yes กับเขา ให้เขาในสิ่งที่เขาอยากได้ วิธีที่อาจารย์อยากจะแนะนำก็คืออย่างนี้นะคะ เมื่อเด็กร้องไห้ดิ้นลงมือรองเท้าอยู่ที่พื้นเนี่ยนะ สิ่งที่สำคัญก็คือพ่อแม่จะต้องนิ่งนะคะ พ่อแม่ใจเย็นๆ แล้วก็พูดกับเด็กดีๆว่า หนูร้องอย่างนี้แม่ไม่ชอบ หนูหยุดร้องแล้วเดี๋ยวมาหาแม่ แล้วถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ พ่อแม่ก็อยู่แถวนั้น คุณอาจจะนั่งอ่านหนังสือไป หรือคุณอาจจะเช็ดโต๊ะ เก็บโต๊ะอะไรของคุณไปก็ได้นะคะ คุณไม่มาโอลูก คุณไม่ตีลูก ไม่ดุลูก แต่คุณจะ วางเฉย วางเฉยนี่ไม่ได้หมายว่าคุณไม่สนใจเลย แต่เบื้องต้นคุณจะต้องบอกเขาว่า คุณรู้ว่าเขารู้สึกยังไง และคุณ ไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำ และคุณจะสนใจเขาต่อเมื่อเขามีพฤติกรรมที่ดี จะยกตัวอย่างกับเจ้า ตัวนี้นะคะ เจ้าลิลักคุมะนะคะ สมมุติไอ้เจ้าคุมะลิลักคุมะเนี่ยนะ โมโหอาละวาดแล้วร้องดิ้นใหญ่ที่พื้น คุณแม่เข้ามาคุณแม่ก็บอกว่า ลูกแม่รู้ว่าหนูโกรธ นี่คือรับรู้อารมณ์ของลูกนะคะ ประโยคที่สองคือ แต่หนูร้องอย่างนี้แม่ไม่ชอบ หรือแม่ฟังไม่รู้เรื่อง นี่เป็นประโยคที่สองนะคะ คือการบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้เข้าท่ามันไม่มีประโยชน์ หนูหยุดร้องแล้วมาหาแม่ นี่คือประโยคที่บอกว่าเมื่อไหร่ลูกมีพฤติกรรมที่ดีคือหยุดร้อง เราจะคืนดีกัน เราจะมาช่วยกันคิด แม่ยินดีจะพูดกับหนู 3 ขั้นตอนนะคะ อันที่1รับรู้ความรู้สึก เด็กดิ้นอยู่นะคะ แม่บอกว่า ลูกแม่รู้ว่าหนูโกรธ หรือว่าลูกแม่รู้ว่าหนูอยากได้ขนมและหนูเสียใจที่ไม่ได้ นี่คือขั้นที่1รับรู้ความรู้สึก อันที่2แต่หนูร้องอย่างนี้แม่ไม่ชอบ หนูร้องอย่างนี้แม่ฟังไม่รู้เรื่อง นี่คือขั้นที่2บอกว่าพฤติกรรมอันนี้ไม่ได้ผล อันที่3บอกถึงพฤติกรรมที่ดีแล้วว่าเราจะสนใจเขาในที่สุด หนูหยุดร้องแล้วมาหาแม่ เอาล่ะ แล้วจริงๆน่าจะตามมาด้วยอันที่4ด้วยคือ เดี๋ยวแม่จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ หนูหยุดร้องเมื่อไหร่แล้วมา แล้วคุณก็นั่งอยู่ตรงนั้น คุณอย่าเดินหนีไปเลย เพราะการเดินหนีก็อย่างที่บอกแล้วจะทำให้เกิดความกังวลในการจาก ใจของเด็กก็จะไม่นิ่ง เด็กก็ยิ่งร้องใหญ่เลย พอคุณบอก4ขั้นนี้คุณอาจจะเตือนเป็นพักๆ เช่นสัก3นาทีคุณเตือนอีกที ลูกหยุดร้องซะเถอะ หยุดร้องแล้วมาหาแม่ แล้วคุณก็ไม่มานั่งดูเด็กนะคะ คุณก็ไปทำงานของคุณ แต่คุณใจนิ่ง เด็กก็จะค่อยๆสงบใจ การที่คุณหันมาดูเด็กมาโอมาตี มาคอยยืนเฝ้าเด็ก มีผู้ปกครองหลายคนมาคอยยืนเฝ้าว่าเมื่อไหร่จะหยุดร้อง อันนั้นเป็นการให้ความสนใจค่ะ เด็กๆชอบความสนใจจากผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ผู้ใหญ่สนใจเด็กๆจะเข้าใจผิดว่าพฤติกรรมอันนั้นดีแล้วก็จะทำต่อ เด็กๆแยกไม่เป็นว่าความสนใจนี้เป็นความสนใจแบบบวกหรือลบ ความสนใจแบบบวกก็คือโอ๊ยมาโอ้แล้วก็จะเอาทำสิ่งต่างๆให้ หรือความสนใจแบบลบก็คือมาตีมาดุ อันนั้นก็เป็นความสนใจในเชิงลบนะคะ เด็กแยกไม่ถูกแล้วค่ะ เด็กรู้แต่ว่าพ่อแม่มาดูฉัน ถ้ามาดูฉันแปลว่าฉันน่าจะทำสิ่งนั้นต่อ เพราะฉะนั้น กุญแจสำคัญก็คือคุณวางเฉย คุณไม่สนใจ แต่คุณรับรู้ความรู้สึกของลูกและคุณบอกเงื่อนไข ที่เขาควรจะทำ บอกว่าพฤติกรรมร้องไห้งอแงนี่มันไม่ดี และคุณไม่ชอบ เมื่อเขามีพฤติกรรมใหม่คือนิ่งหยุด แล้วคุณก็จะสนใจเขา แล้วพอเด็กนิ่งเด็กหยุดร้องคุณรีบจัดการทันทีหนูมาหาแม่มานะคะ เด็กก็จะได้รับแรงเสริมจากการที่มีพฤติกรรมที่ดี แล้วเด็กก็จะจำเอาไว้ว่าเมื่อเขาหยุดร้องแม่ก็จะสนใจเขา มันจะเป็นการเรียนรู้ใหม่สำหรับเด็ก มันจะทำให้เด็กร้องไห้สั้นลงนะคะ ถ้าคุณทำอย่างนี้สม่ำเสมอต่อเนื่องทุกวันนะคะ ถ้าลูกงอแงทุกวันก็ทำทุกวัน ทำสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ แล้วในที่สุดนะ รับรองไม่ถึงเดือนนะคะ ลูกจะหยุดร้องงอแงค่ะ สวัสดีค่ะ